3ราศีดวงดีปี 64 ได้แก่ ราศีสิงห์เป็นปีที่จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ตลอดปีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ส่วนคนโสดจะได้เจอคู่ที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้านการเงินได้ดี ราศีธนูปี 64 ถือว่าดี เป็นปีที่จะประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ช่วงกลางปีคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ ราศีเมถุนเป็นปีที่ดีกว่าปีก่อน การเงินเรียกว่าจะมีเข้ามาตลอดปี ถึงจะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่อยู่ในเกณฑ์ดี สุขภาพความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้ท่านไม่ต้องกังวล สายมูเตลูเชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100%ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ